รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆไส้กรอก BKP
มาแล้วเพื่อน น้องแนนจ๋า พี่เอาไข่พะโล้มาฝากจ้ะ
ฉันไม่อยากได้หรอกนะ ของดำๆพวกเนี้ย
ถึงไข่พะโล้จะดำแต่หัวใจคนทำสีชมพู
นี่ฉันจะบอกให้นะ ว่าการจีบผู้หญิงเนี่ยมันมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณและการลงทุนด้วย ฉันไม่อยากได้หรอกนะไข่พะโล้พวกเนี้ย ไปเลยไป ไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้
ว้าวเลย
นี่ถา นั่งอมทุกข์อยู่ได้ มีอะไรก็เล่าให้ฉันฟังได้นะแก
ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ทำไม
แฟนฉันเวลานอนทีไรนะละเมอถึงชื่อแฟนเก่าตลอดอ่ะ
แหมก็หยวนหยวนให้เขาไปหน่อยเถอะ เขาอะเพิ่งถูกคุมถุงชนแต่งงานกับเธอไม่ใช่เหรอ อีกอย่างอะเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว
เรื่องปรับตัวนะฉันน่ะไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ชื่อแฟนเก่าเขาไม่ได้แปลกแบบนี้อ่ะ
แล้วชื่อมันแปลกยังไงเหรอ
ก็แต่ละชื่อที่เขาละเมอออกมาเนี่ยนะ สมชายอย่างเงี้ย ปรีชาและล่าสุดสองชื่อเมื่อคืนน่ะ ทรนงกับองค์อาจนะแกอย่างนี้ยังไม่แปลกเหรอโอ้ฉันรับไม่ได้อ่ะ
ก็ชื่อเดิมแกก็ถาปกรณ์ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวทุกคนก็รู้ฉันไปแปลงเพศมา